หนึ่งในเรื่องลึกลับบนโลกของเราที่ก็น่าพิศวงไม่แพ้กับว่ามนุษย์ต่างดาวได้มาช่วยชาวโลกสร้างพีระมิดเลยหรือเปล่านะครับก็คือ ไอ้เรื่องราวของ สโตนเฮนจ์ หรือว่าเจ้ากลุ่มหินปริศนาที่ได้ตั้งอยู่ที่ประเทศอังกฤษเนี่ยแหละครับ ที่ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ใหญ่โตอะไรไปเท่ากับมหาพีระมิดที่อียิปต์นะครับหากแต่ว่าเรื่องลึกลับที่ได้ซ่อนอยู่ในเจ้าสิ่งก่อสร้างเนี่ยบอกเลยว่า มันได้มีเยอะแยะขนาดที่ว่ายิ่งนักโบราณคดีเขาได้ยิ่งขุดลงไปเนี่ยนะเขาก็กลับยิ่งพบกับปริศนาอะไรซึ่งทำให้เขาต้องเกาหัวกันมากขึ้นนะครับผมซึ่งเรื่องราวเหล่านี้มันจะเป็นยังไงกันเนี่ยเราก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary นะครับรายการสำหรับผู้คนที่ชอบเรื่องราวแปลกๆแล้วก็ dark ๆจากทั่วโลกที่จะมาเล่ากันให้ฟังแทบทุกวันเวลา 2 ทุ่มนะครับผม โดยสำหรับใครคนไหนที่ยังไม่รู้ว่าไอ้เจ้าหิน สโตนเฮนจ์ นี่มันคืออะไรนะครับไอ้เจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันก็เหมือนจะเป็นอนุสรณ์สถานโบราณแห่งหนึ่งที่ได้ตั้งอยู่นะกลางทุ่งหญ้าทางตอนใต้ของประเทศอังกฤษนะครับโดยหน้าตาลักษณะของมันเนี่ยจะเป็นเหมือนกับหินก้อนใหญ่ๆกว่า100ดุ้นเลยนะครับเอามาตั้งเรียงกันในลักษณะที่แบบเป็นดุ้นชูช่อออกมาจากผืนดินที่แต่ละดุ้นเนี่ยก็จะเรียงตัวกันเป็นรูปวงกลมเสียด้วย ซึ่งมองเผินๆนะครับไอ้เจ้าหินเหล่านี้เนี่ยมันก็ดูไม่ค่อยน่าตื่นตาตื่นใจอะไรกันหรอกแต่ถ้าหากเราได้ลองไปเจาะดูลงยังรายละเอียดแล้วก็โอ้โห เราจะพบว่าไอ้ก้อนหินต่างๆเหล่านี้นะครับมันจะได้แฝงเอาไว้ซึ่งปริศนาอะไรหลายอย่างอย่างมากเลยแหละครับยกตัวอย่างก็อย่างเช่นเจ้าหิน สโตนเฮนจ์ เหล่านี้เนี่ยมันได้ถูกเอามาตั้งไว้ณที่นี่ได้อย่างไรล่ะด้วยเหตุผลที่ว่าไอหินแต่ละก้อนนะมันก็ไม่ใช่ก้อนเตี้ยๆกากๆนะแต่ว่ามันเป็นก้อนที่แบบบางชิ้นเนี่ยก็มีความสูงไปถึง9เมตรหรือว่าตึกประมาณ3ชั้นกันเลยพร้อมกับน้ำหนักของมันที่มีค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ 25-30 ตันนะครับ หรือถ้าจะเทียบให้เห็นเป็นภาพก็คือก้อนหนึ่งเนี่ยมันจะหนักไปเท่ากับปลาวาฬประมาณ 6-8 ตัวได้นั่นน่ะ มนุษย์โบราณนะครับเขาหยิบก้อนหินเหล่านี้มาตั้งให้มันชูช่อตั้งตรงได้ยังไงคืออย่าว่าแต่มนุษย์โบราณเลยนะครับเพราะว่าไอการกระทำแบบนี้ในยุคปัจจุบันเนี่ยต่อให้ใช้พวกเครนพวกอะไรยกมันก็ยังเป็นการกระทำที่ทำได้ยากมากแล้วถ้าจะยิ่งเพิ่มความงงงวยขึ้นไปอีกเนี่ยมันไม่ใช่แค่พวกเขาตั้งหินอย่างเดียวนะแต่ว่ามันจะมีการหยิบเอาหินหนักๆบางก้อนน่ะไปวางซ้อนกันอยู่ข้างบนที่สูงไปกว่า9เมตรอีกทีนึงน่ะคือยกไปได้ยังไงหลังไม่หักก่อนหรือ แล้วหนำซ้ำถ้าหากเราได้ลองเอาหินแต่ละก้อนมาแกะดูรายละเอียดเนี่ยนะครับมันก็จะมีรอยสลักที่เหมือนกับเขาสลักให้ตัวหินมันเป็นรอยต่อกันเอาไว้ได้เหมือนกับเลโก้อะไรนั่นน่ะอยู่ในหินด้วยนะไม่ใช่แค่เอามาวางซ้อนกันธรรมดา คือนั่นน่ะมันก็เคยมีคนไปตีความว่าจริงๆแล้วไอ้ Stonehenge เหล่านี้มันอาจจะไม่ใช่แค่โครงสร้างหินธรรมดานะแต่มันอาจจะเคยเป็นโครงสร้างของตึกที่สูงระฟ้าไปกว่านั้นหรือเปล่าก็คืออันเนี้ยมันมีรูปภาพอันนึงที่แอดไปเจอมาแล้วก็น่าสนใจมากเลยคือเป็นทฤษฎีของคนที่เขาพยายามสร้างบ้านบนฐาน Stonehenge อะคิดว่าแบบคนเมื่อก่อนเขาได้เอา Stonehenge เป็นสถานที่ทำพิธีกรรมอะไรแล้วก็เอาฟางอะมามุงไปจนเป็นหลังคาแหลมๆสูงๆนะครับ ซึ่งถ้าหากใครยังนึกภาพไม่ออกเนี่ยก็ดูภาพนี้ที่แปะเอาไว้ให้ก็ได้ครับผมหากแต่ว่าไอ้ทฤษฎีนี้เนี่ยเขาก็ยังไม่ค่อยได้รับการยอมรับกันสักเท่าไหร่นะก็เป็นแค่สมมุติฐานกันไปแต่ถ้าว่าแค่เรื่องนั้นน่ะมันก็ยังไม่พอนะครับ เพราะว่าอีกเรื่องหนึ่งที่สงสัยไม่แพ้กันกับว่ามนุษย์ได้ตั้งก้อนหินเหล่านี้ขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยก็คือ พวกคนที่สร้างสมัยก่อนเนี่ยเขาไปนำเอาหินที่หนักมากว่าปลาวาฬ 6-7 ตัวเนี่ยมาจากที่ไหนกันล่ะครับเนื่องจากว่าถ้าหากเพื่อนๆได้มองบริเวณเนื้อที่รอบๆ Stonehenge ดูนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่า มันจะเป็นเนื้อที่แบบทุ่งโล่งกันหมดเลยอ่ะคือไม่ได้มีเหมืองหินอะไรมาให้ขุดนะครับที่ถึงแม้ว่าเหมืองหินที่ใกล้ที่สุดนะมันก็ยังได้ไกลไปกว่า40กิโลเมตรกันเลยซึ่งไอ้40กิโลเมตรสำหรับบางคนเนี่ยฟังดูแล้วมันอาจจะไม่ได้ไกลอะไรมากนะหากแต่ว่าเราต้องอย่าลืมนะว่าในยุคนั้นเนี่ย มันยังไม่ได้มีการประดิษฐ์สิ่งที่เรียกว่าล้อขึ้นมาเลยนะครับคืออย่างน้อยเนี่ยก็บนเกาะอังกฤษนี่แหละเขาก็ไม่ได้มีล้ออะไรใช้ในการขนย้ายนะแล้วมนุษย์ยุคโบราณเนี่ย เขาจะเคลื่อนย้ายก้อนหินแบบนั้นมาได้ยังไงล่ะและที่สำคัญก็คือเขาเอาก้อนหินเหล่านี้มาสร้างเป็น Stonehenge เอาไว้เพื่ออะไรนะครับผมซึ่งไอ้เรื่องเหล่านี้เนี่ยถ้าหากเราเอาไปถามกับพวกคนอังกฤษที่เป็นคนโบราณเป็นอาแปะอากงอะไรแบบนี้หน่อยนะครับเขาก็จะเล่าว่าอ๋อ ไอ้การที่ก้อนหินเหล่านี้มันมาตั้งได้แบบนี้นะเหรอมันก็เกิดมาจากการใช้อำนาจฟาดงวงฟาดงาของเมอร์ลินยังไงล่ะก็คือเมอร์ลินเนี่ยมันเป็นพ่อมดชื่อดังคนหนึ่งในตำนานของอังกฤษนะครับที่ตอนนั้นเนี่ยมันก็จะมีการเล่าว่าเมอร์ลินนะครับเขาก็ได้ทำการต่อกรสู้รบกับทหารโรมันนะที่ได้เข้ามาบุกยังเกาะอังกฤษนะและช่วงนั้นเนี่ยเมอร์ลินก็ได้ร่ายเวทมนต์เสกให้พวกทหารโรมันต่างๆเนี่ยได้กลายเป็นก้อนหินกันอย่างมากมายเลย คือนอกจาก Stonehenge เนี่ยนะครับหลายๆจุดบนเกาะอังกฤษเลยเนี่ยมันก็จะมีหินที่แบบถูกตั้งชูช่อในลักษณะที่แบบแปลกๆอ่ะคือเหมือนกับอยู่ๆหินก็ตกมาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะนั่นแหละครับผมคนโบราณเขาก็เชื่อว่าไอหินเหล่านี้เนี่ย จริงๆแล้วมันก็คือกองทัพของทหารโรมันเนี่ยแหละที่ได้วิ่งเข้ามาจะบุกเกาะอังกฤษนะครับเสร็จแล้วก็โดนเมอร์ลินเนี่ยเสกเวทมนต์ให้กลายเป็นหินกันให้หมดเลยส่วนไอ้ตรงที่ว่ามันเป็น Stonehenge เนี่ยเมอร์ลินก็ได้แสดงอภินิหารอำนาจมากกว่านั้นครับคือไม่ใช่แค่เสกให้กลายเป็นหินอย่างเดียวนะแต่เมอร์ลินเนี่ยยังได้สามารถใช้เวทมนต์ในการยกก้อนหินต่างๆขึ้นมา ต่อตั้งเป็นโครงสร้างต่างๆราวกับว่าหินมันลอยได้หรือว่าหินมันได้แบบกำลังถูกแขวนอยู่อะไรประมาณนั้นแหละ ซึ่ง FYI รู้ไว้ใช้ใส่บาแบกไอ้คำว่า Stonehenge เนี่ยนะครับเอาจริงๆแล้วมันก็มาจากรากศัพท์ของพวกแซกซอนโบราณนะที่แปลว่าหินลอยได้นะครับผมหรือบางตำนานที่เก่าไปกว่านั้นเนี่ยเขาก็จะบอกว่าไอ้การที่ Stonehenge มันได้ถูกก่อขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่เพราะ พ่อมดหรือว่าเวทมนต์อะไรใดๆหรอกหากแต่ว่า Stonehenge เนี่ยมันเป็นฝีมือในการถูกสร้างมาจากยักษ์เนฟิลิมหรือว่ายักษ์ที่ในไบเบิลเนี่ยเขาก็ได้กล่าวไว้แล้วว่า มันได้เคยมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับมนุษย์ในยุคยุคหนึ่งนะ ก่อนที่ในเวลาต่อมามันจะตายไปเพราะตอนน้ำท่วมโลกยังไงล่ะนั่นแหละไอตอนที่ยักษ์มันได้ขึ้นมาใช้ชีวิตอยู่กับมนุษย์เนี่ยมันก็ได้เอาก้อนหินเหล่านี้ช่วยกันขนมาตั้งมาวางกันเป็นโครงสร้างยังไงล่ะซึ่งเมื่อเราเอาไอ้สองเรื่องนี้ไม่ว่าจะเรื่องพ่อมดหรือเรื่องยักษ์อะไรต่างๆเนี่ย มาพูดให้กับเราในวันนี้หรือว่าผู้คนในวันนี้ได้ฟังเนี่ยเราก็คงจะเหลือกตามองบนกันแล้วใช่ไหมครับแล้วก็บอกว่า come on อย่ามาบ้านะในยุคปัจจุบันที่เรามีวิทยาศาสตร์สามารถส่งยานขึ้นไปบนอวกาศอะไรแบบนี้ได้แล้วเนี่ยเราจะมาเชื่อเรื่องยักษ์เรื่องหมอผีอะไรแบบนี้ได้ยังไงล่ะคนก็รู้กันทั้งนั้นแหละว่าจริงๆแล้วเนี่ย Stonehenge มันได้ถูกสร้างขึ้นมาโดยเอเลี่ยน เอาอีกแล้วนะครับคือยุคนี้เนี่ยพอมีเรื่องพวกไม่งมงายในความเชื่อเวทมนต์โบราณอะไรมันก็จะโบยไปให้เอเลี่ยนกันหมดเลย โดยไอ้กลุ่มคนที่ได้เชื่อในเรื่องมนุษย์ต่างดาวพวกนี้นะครับเขาก็ได้โบยไปว่าการกระทำต่างๆที่ Stonehenge มันได้ตั้งขึ้นมาได้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาจากพวกเอเลี่ยนโบราณอะไรเนี่ยแหละที่ได้เข้ามายังโลกในสมัยก่อนนะเพื่อจะให้ความรู้กับมนุษย์ในการจะสร้างสิ่งก่อสร้างอันน่าเหลือเชื่อขึ้นมาได้อย่างเช่นแบบเขาก็ให้เทคโนโลยีในการยกหินสูงๆหนักๆอะไรขึ้นมากับมนุษย์จนกระทั่งมนุษย์เนี่ยสามารถตั้งสโตนเฮนจ์มาชูช่อขึ้นมาได้แบบที่เราเห็นอยู่นี่ไงซึ่งถามว่าแล้วเอเลี่ยนเนี่ยมันจะทำไปเพื่ออะไรล่ะครับผมไอ้กลุ่มคนที่เขาเชื่อในทฤษฎีมนุษย์ต่างดาวนะก็จะบอกว่าโอ้โหมันก็เป็นเพราะว่าเอเลี่ยนต่างๆเวลาเขาจะมาเยือนโลกเราอะไรพวกเนี้ย เขาก็ต้องมีหมุดหมายในการมาใช้ชี้บ่งบอกสถานที่หรือบ่งบอกในการจอดยานอะไรใช่ไหมครับประมาณว่าเขาต้องหาท่าอากาศยานบนโลกนั่นแหละดังนั้นเองเนี่ยเอเลี่ยนก็เลยมาสร้าง Stonehenge เหล่านี้เอาไว้เนี่ยแหละแล้วเขาก็มีการพูดไปถึงว่า Stonehenge นะครับ ถ้าหากเราไปตีเส้นมันลากไปถึงพีระมิดของอียิปต์หรือว่าลากไปถึงรอยนัสคาซึ่งเป็นรอยแปลกๆประหลาดบนโลกอีกที่หนึ่งที่เขาเชื่อว่าเอเลี่ยนมาสร้างเหมือนกันนะครับในประเทศเปรูเนี่ยนั่นแหละเขาก็ว่ากันว่าพอ3จุดนี้มันโยงเข้าหากันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นรูปสามเหลี่ยมพอดีเลยครับและนั่นแหละมันก็จะเป็นจุดบอกตำแหน่งในการจอดยานของเอเลี่ยนลงบนโลกนะครับผมซึ่งแบบ ไอคนที่คิดเรื่องนี้เนี่ยมันก็ช่างโยงช่างเชื่อมได้จริงๆเลยนะคือแล้วเราไม่คิดบ้างหรือว่าถ้าเอเลี่ยนมันจะมีเทคโนโลยีอะไรขนาดว่าผลิตยานต่างดาวให้มันบินไปต่างดาวได้แล้วเนี่ยมันจะไม่มีเทคโนโลยีขั้นพื้นฐานอย่างพวก GPS หรือเครื่องบ่งบอกพิกัดอะไรแบบนั้นนะมันจะมาเสียเวลาสร้างไอ้ก้อนหินเหล่านี้บนโลกให้มันยากลำบากกันทำไมนะครับผม แต่เอาเป็นว่าเราจบกันกับเรื่องพวกมโนอะไรแบบที่ไม่มีหลักฐานแล้วมาพูดกันกับเรื่องที่มีหลักฐานอย่างเช่นจากสิ่งที่นักโบราณคดีเนี่ยเขาไปขุดค้นเจอกันมาบ้างดีกว่าเพื่อที่จะมาบอกว่าไอ้เจ้า Stonehenge เหล่านี้เนี่ย มันได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรหรือว่าได้ถูกสร้างขึ้นมาอย่างใดกันนะครับผม ก็คืออย่างแรกเลยในตอนที่มันมีคนไปเจออนุสรณ์สถานวางเป็นวงกลมเรียงอยู่แบบเนี้ยนะเขาก็เชื่อกันไปว่าเนี่ย มันจะต้องเป็นสิ่งก่อสร้างที่คนโบราณน่ะ ได้ก่อสร้างมันขึ้นมาเพื่อจะเอาไว้ใช้บ่งบอกช่วงฤดูกาลในการเพาะปลูกหรือว่าเก็บเกี่ยวอะไรอย่างแน่นอนเลยหรือไม่ มันก็น่าจะต้องเกี่ยวข้องกันกับพวกเรื่องการบูชาเทพเจ้าหรือเปล่าเนื่องจากแบบคนโบราณเขาจะมีอะไรนอกจากสองสิ่งนี้ใช่ไหมครับก็คืออย่างนี้ฮะ คือเหมือนกับหลังจากที่ Stonehenge ได้ทิ้งมานานจนคนเขาลืมไปแล้วว่ามันได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเหตุผลใดนะครับไอ้คนที่ไปค้นพบมันใหม่เนี่ยก็ลองไปยืนอยู่ตรงแถวๆ Stonehenge ดูในวันครีษมายันหรือว่าเป็นวันที่แบบระยะเวลาในตอนกลางวันกับกลางคืนเนี่ยมันจะยาวนานที่สุดบนโลกซึ่งก็เกิดเพียงแค่2ครั้งต่อปีเท่านั้นนะครับเขาก็พบว่าในวันเหล่านั้นเนี่ยเงาต่างๆที่ได้ตกลงมาจากดวงอาทิตย์สู่ก้อนหินแล้วก็ไปไล่เรียงตัวกันในพื้นนะครับมันก็จะเป็นเงาที่แบบใช้บ่งบอกระยะเวลาได้อย่างชัดเจนนะหรือว่าถ้าจะเอาวงกลมต่างๆที่อยู่ในหินเนี่ยมาคำนวณให้เป็นตัวเลข30หรือว่า เป็นค่าเฉลี่ยของจำนวนวันใน1เดือนเนี่ยนะครับมันก็จะสามารถทำได้แบบเป๊ะๆเลยคืออาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าคนโบราณเนี่ยเขาได้ใช้สโตนเฮนจ์เหล่านี้มาเป็นปฏิทินในการนับวันนับเดือนเพื่อจะกำหนดฤดูกาลในการเพาะปลูกนะครับ แล้วไปไปมาๆเนี่ยพวกเขาก็อาจจะใช้ในการบูชาพระอาทิตย์ด้วยเลย เนื่องจากว่าพอเขาได้มีการขุดลงไปบริเวณฐานของ Stonehenge อะไรพวกนี้นะมันก็มีการไปค้นพบกับเครื่องบูชาอะไรเนี่ยอยู่มากมายกันเลยนะครับผมแต่ถ้าว่าเหมือนกับสิ่งนี้จะฟังดูแล้วมันเป็นไปได้นะมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่คนในยุคปัจจุบันเราเนี่ยพยายามจะชักแม่น้ำทั้งห้าให้เข้ามาอธิบาย Stonehenge เท่านั้นแหละเพราะแบบ ไอการที่ตัวหินมาได้เรียงกันจนมาแบ่งกันเป็นเลข30อะไรได้เฉพาะหรือว่าการที่เงามันไปตรงอะไรกับพระอาทิตย์เนี่ย มันก็อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้นะครับคือแบบการที่มีคนมาสลักรูปพระอาทิตย์ลงบนหินอะไรแบบนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่มาสลักนะเขาต้องบูชาพระอาทิตย์อะไรประมาณนั้นใช่ไหมซึ่งนั่นแหละฮะไอ้หลักฐานเหล่านี้เนี่ยมันก็ได้มาถูกสนับสนุนโดยการขุดลงไปให้ลึกใน Stonehenge อีกนะครับก็คือในยุคต่อมาหรือว่าสักประมาณปี 1862 เนี่ยในตอนนั้นนะครับเขาก็ได้มีการไปเจอสิ่งใหม่ที่ไม่คาดว่าจะเจอณที่นี้มานั่นก็คือซากของคนตายที่ได้ฝังอยู่ข้างใต้นั้นแบบเพียบเลยนะครับคือบ่งบอกได้ว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ย มันน่าจะเป็นสถานที่ที่ใช้ประกอบพิธีกรรมอะไรเกี่ยวกับความตายคืออาจจะเป็นไปได้ว่ามันก็เป็นทั้งบูชายัญหรือว่าเขาจะเอามาเป็นฮวงซุยฝังศพก็ได้นะครับแต่ประเด็นก็คือไอ้ศพต่างๆที่เขาได้เจอมาเนี่ยมันไม่ใช่ศพแบบการฝังลงไปทุกรายด้วยนะหากแต่ว่าบางรายเนี่ยจะมีลักษณะเป็นศพที่ถูกฌาปนกิจแล้วหรือว่าเผาศพไปแล้วนะครับผมซึ่งแบบถามว่าอ้าวแล้วเจอแบบนี้มันแปลกยังไงเหรอ มันก็แปลกที่ว่านักโบราณคดีเนี่ยเขาเชื่อว่าไอ้คนที่มันเคยอยู่ตรงบริเวณสโตนเฮนจ์สมัยก่อนเนี่ยหรือว่าในยุคสำริดนะครับเขายังไม่ได้มีธรรมเนียมในการเผาศพอะไรกันมาก่อนเลยหากแต่ว่าเขาจะใช้ธรรมเนียมในการฝังศพนะครับดังนั้นเองการที่เขาไปค้นพบคนที่ได้ถูกเผาอะไรตรงเนี้ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าณสถานที่เนี้ยมันอาจจะเก่าแก่เกินไปกว่าที่พวกเขาได้ตีความไปในตอนแรกนะครับคือมันอาจจะมีชนชาติอะไรที่เขาไม่ได้รู้จักเนี่ยได้เคยมาอาศัยอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วมันก็เป็นไอชนชาตินั่นแหละซึ่งก็ได้สร้างสโตนเฮนจ์มาอีกที โดยไอ้กลุ่มคนเก่าแก่ที่ว่านี้นะครับมันก็อาจจะสามารถตีเวลาย้อนหลังกลับไปได้ถึงประมาณปลายช่วงยุคน้ำแข็งของโลกเราเลยหรือว่าเกือบหมื่นกว่าปีนู่นน่ะ และเอาจริงๆแล้วไอ้การสร้างอนุสรณ์สถานวงกลมขึ้นมาเนี่ยในตอนแรกๆนะครับพวกเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้สร้างขึ้นมาด้วยหินเสียด้วยซ้ำครับผมเพราะว่านี้ในเวลาต่อมาคือในปี 1966 เนี่ยเขาก็ได้มีการไปค้นพบสิ่งใหม่อยู่ใต้พื้นดินมานะครับนั่นก็คือ ร่องรอยของเสาไม้อายุกว่าหลายพันปี ได้มาถูกปักเอาไว้ในลักษณะของวงกลมคล้ายๆกับวงกลมของ Stonehenge เลยนะครับซึ่งไอ้ตรงที่เขาไปพบเนี่ยมันก็จะไม่ใช่ตรง Stonehenge โดยจังๆหรอกนะแต่ว่ามันเหมือนจะไปอยู่ตรงบริเวณลานจอดรถของ Stonehenge นะครับ นั่นแหละเขาก็ไม่เคยคิดเลยนะครับว่าไอ้ตรงลานจอดรถเนี่ยมันจะมีอะไรแบบนี้อยู่ด้วยแต่มันก็มีแล้วนะครับนั่นแหละจากการค้นพบอะไรแปลกๆเช่นนี้นะครับนักโบราณคดีเนี่ยเขาก็เลยมีทฤษฎีที่ว่าอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าไอการสร้าง Stonehenge อะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นมาจากไอเดียแรกเริ่มในการที่มนุษย์เราอะ ได้มาปักหลักอยู่ด้วยกันแล้วอยากจะสร้างอนุสรณ์อะไรขึ้นมาซึ่งตอนแรกเนี่ยก็อาจจะสร้างขึ้นมาแบบง่ายๆก่อนไงคือขุดเป็นคูกลมๆเสร็จแล้วก็ปักไม้ขึ้นมาเพื่อเป็นตัว mark จุดอะไรประมาณนั้นก่อนที่ในเวลาต่อมาพอสถานที่เนี้ยมันเริ่มศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นหรือว่ามีคนมาแสวงบุญอะไรกันมากขึ้นเนี่ยพวกเขาก็จะเริ่มอัปเกรดสถานที่แห่งนี้ให้มันได้กลายเป็นอะไรที่ดูหรูแล้วก็ grand ขึ้นมามากกว่าเดิมนะครับ คือแต่ก่อนจากที่มันได้ใช้ไม้ซึ่งเป็นวัสดุที่แบบอาจจะไม่ทนฟ้าทนฝนอะไรเท่าไหร่ใช่ไหมพวกเขาก็เริ่มเปลี่ยนให้มันกลายเป็นก้อนหินเนี่ยแหละ เพราะหินเนี่ยเราก็รู้ใช่ไหมครับว่ามันจะเป็นวัสดุที่แบบคงทนกันขนาดไหนฮะแต่ว่าไอ้ความแปลกๆของเหล่าหินต่างๆที่ได้เอามาสร้าง Stonehenge นะครับมันก็ได้มีปริศนาที่ทำให้นักโบราณคดีน่ะเขาต้องเกาหัวอีกครับผม ก็คือไอ้หินต่างๆที่เราได้เห็นใน Stonehenge ซึ่งมันอาจจะมีหน้าตาดูเหมือนๆกันทุกก้อนเนี่ยนะจริงๆแล้วมันจะมีรายละเอียดอะไรที่ยิบย่อยกันไปราวกับแฝดคนละฝากันเลยนะครับอย่างเช่นว่าทั้งชนิดแล้วก็เวลาที่หินได้เอามาตั้งเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แตกต่างกันอย่างเยอะแยะกันเลยทีเดียวคือเขาว่ากันว่าชนิดของหินที่เอามาสร้าง Stonehenge เนี่ยมันจะมีอยู่2ชนิดได้แก่ หินซาร์ซันหรือว่าหินทรายชนิดหนึ่งกับหินบลูสโตนหรือว่าหินสีฟ้านะครับผมซึ่งไอหินซาร์ซันอะไรเนี่ยการที่มันจะมาอยู่ตรงเนี้ยก็ไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเหมืองมันเนี่ยก็อยู่ไม่ไกลจาก Stonehenge นะครับคือประมาณ40กิโลเมตรนั่นแหละหากแต่ว่าไอหินที่ชื่อว่าบลูสโตนหรือหินสีฟ้าเนี่ยสิ มันกลับมีถิ่นกำเนิดของหินที่แบบ อยู่ยาวไปกว่า250กิโลเมตรทางตอนเหนือของ Stonehenge นะครับซึ่งแบบ250กิโลเมตรนี่มันไกลมากนะแล้วแบบคนโบราณเขาจะไปเอามันมาได้ยังไงล่ะเพราะอย่างที่ได้บอกไปในตอนแรกใช่ไหมครับว่า ไอ้ยุคที่ Stonehenge มันได้ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยมันยังเป็นยุคที่เขาไม่ได้มีการประดิษฐ์ล้อขึ้นมาใช้กันในเกาะอังกฤษเลยนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าหากใครสงสัยว่าเอาแล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงแล้วว่าเขาไปเอาหินสีฟ้ามาจากเหมืองอันห่างไกลแบบนั้นคือมันอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าไอ้ตรงแถวแถว Stonehenge เนี่ยมันก็มีหินสีฟ้าลักษณะคล้ายๆกันอยู่นี่แหละแต่ว่ามนุษย์เรายังไม่รู้นะครับซึ่งอันนี้เราก็ต้องบอกว่านักโบราณคดีเนี่ยเขาก็ไปเจอหลักฐานมาสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราไม่สามารถถกเถียงได้เลยว่าไอหินสีฟ้าที่นำมาสร้าง Stonehenge เนี่ยมันได้ถูกนำมาจากเหมืองซึ่งมีระยะทางไกลไปกว่า200กว่ากิโลเมตรนะครับก็คือพอนักวิทยาศาสตร์เขาได้มีสมมติฐานว่าหินสีฟ้าต้องมาจากเหมืองนั้นใช่ไหมเขาก็ไปตรวจสอบบริเวณเนื้อที่ของเหมืองดูนะแล้วประเด็นก็คือ พวกนักโบราณคดีเขาไปเจออะไรมารู้ไหมครับ เขาไปเจอกับชิ้นส่วนของหินสีฟ้าที่มันได้แตกหักอยู่ตรงนั้นนะครับผมซึ่งพอเอาไอ้ชิ้นส่วนเนี้ย มาประกอบกับหินก้อนหนึ่งของ Stonehenge ที่มันมีลักษณะเหมือนกับแตกหักอยู่เนี่ยมันก็เป็นหินที่แบบสามารถต่อลงเป๊ะได้แบบเหมือนกับการต่อจิ๊กซอว์อะไรอย่างนั้นเลยนะ คือเหมือนกับว่าไอ้ก้อนหินก้อนนี้ตอนที่มันได้ถูกลากมาจากเมืองหินสีฟ้านะครับมันก็อาจจะไปกระเทาะอะไรสักอย่างหนึ่งอะจนทำให้เศษหินอะมันตก แล้วก็ได้กองอยู่ตรงนั้นมากว่าหลากหลายพันปีจนกระทั่งนักโบราณคดีเนี่ยได้ไปเจอมันมานี่แหละครับผม คือแบบ อันนี้ก็ต้องขอเคารพพวกนักโบราณคดีมากนะที่แบบแกไปสามารถหามาได้ไงเอาหินเศษหินเนี่ยมาต่อกันนะครับผมแล้วประเด็นก็คือไอ้ที่มันแตกหักไปเนี่ยมันไม่ใช่แบบเพิ่งแตกหักตกไปใหม่เมื่อ3ชั่วโมงที่แล้วนะมันมีหินที่แบบตกแตกมาแล้วพันกว่าปีอ่ะคือมันจำเป็นจะต้องใช้ความสามารถแล้วก็ความตาคมขนาดไหนนะครับเขาถึงได้เอาหินในเหล่านี้มาต่อกันได้นะครับแต่ว่าไอ้เรื่องนี้แหละมันก็เป็นสิ่งที่ยืนยันแล้วว่า สโตนเฮนจ์เนี่ย มันก็ได้มีที่มาจากเหมืองอันห่างไกลทางตอนเหนือไปกว่า 250 กิโลเมตรจริงๆนะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่าไอ้คนที่อยู่ตรงบริเวณเหมืองหินสีฟ้านั่นแหละเขาก็เป็นกลุ่มคนที่ได้นำเอาวัฒนธรรมในการสร้างอนุสรณ์หินวงกลมเนี่ยนะครับ มาให้กับกลุ่มคนที่อยู่ทางตอนใต้หรือว่ากลุ่มคนบริเวณสโตนเฮนจ์ก็ได้ เนื่องจากว่าไอ้ตรงที่ใกล้เคียงกับบริเวณเหมืองหินสีฟ้านอกจากเขาจะไปเจอซากหินอะไรแล้วใช่ไหมเขาก็ยังมีการไปค้นพบซากโบราณที่แบบมีลักษณะการก่อตัวกันเป็นวงกลมคล้ายๆกันเลยคือมีการเอาหินสีฟ้ามาเรียงตัวกันด้วยแล้วก็อายุเก่าแก่ไม่ได้น้อยไปกว่าสโตนเฮนจ์เลยนะครับหรืออาจจะเก่าแก่ไปมากกว่านั้นก็ได้แล้วประเด็นก็คือ ไอ้ตรงบริเวณใต้วงหินกลมๆเหล่านั้นน่ะเขาก็ยังมีการไปขุดพบกับ เศษซากอาหารที่แบบอาจจะถูกตกทิ้งไว้จากงานเลี้ยงอะไรสมัยก่อนเอาไว้อีกเพียบเลยนะครับกระจัดกระจายกันอยู่ตรงนั้นแหละซึ่งแบบเดี๋ยวนะเศษอาหารเนี่ยมันตกมาหลายพันปีมันไม่ถูกย่อยเน่าสลายไปเลยเหรอแต่ก็เอาเป็นว่านั่นแหละครับ จากข้อมูลต่างๆที่นักโบราณคดีเขาไปได้มาเนี่ยนะเขาก็มาตีความกันครับว่าไอการสร้างของหินสโตนเฮนจ์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาโดยจุดประสงค์อันเดียวหรือว่ากลุ่มคนกลุ่มเดียวก็ได้นะแต่ว่ามันอาจจะเป็นการก่อสร้างมาแบบจากคนหลายๆยุคอะที่พอยุคสมัยมันปรับเปลี่ยนไปพวกเขาก็ปรับฟังก์ชัน Stonehenge ไปจากตอนแรกมันอาจจะเป็นแค่แบบไอ้วงกลมเหล่านี้ก็เป็นวงกลมที่คนโบราณเขาได้ตีขึ้นมาเพื่อเป็นจุดในการมารวมตัวของกลุ่มคนล่าสัตว์หรือว่าพวกชาวไร่ชาวนาที่จะมานัดปะพบเจอกันแล้วก็มาทำกิจกรรมสันทนาการอะไรก็ว่ากันไปนะครับอารมณ์ประมาณแบบเราในทุกวันนี้ที่นัดเจอกันตรงลานพารากอนนั่นแหละแต่ว่าในเวลาต่อมาด้วยความที่มนุษย์เรานะครับเป็นสัตว์ที่มีความมโนสูงยังไงล่ะมนุษย์เราเนี่ยก็เลยอยากจะเพิ่มความ holy หรือว่าเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ให้กับสถานที่เหล่านี้ขึ้นอีกนะครับมนุษย์เนี่ยก็เลยมีการพยายามปรับปรุงวงกลมจุดนัดพบเนี่ยแหละให้มันเปลี่ยนจากการแค่เป็นวงกลมดินกากๆเอาไม้มาปักอะไรเนี่ยก็เปลี่ยนให้มันกลายเป็นการเอาหินมาตั้งเอาผ้าสามสีมาผูกหรือว่าเอาศาลพระภูมิมาปลูกลงเลยนะครับผมคืออันนี้แอดไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะเอาศาลพระภูมิไปปลูกลงจริงๆนะ แต่แอดพยายามปรับบริบทในการเล่าให้มันได้เข้าใจง่ายๆสำหรับคุณผู้ฟังส่วนใหญ่ที่เป็นชาวไทยกับชาวลาวนะครับผมซึ่งแบบ อันนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าที่ลาวเนี่ยเขามีการผูกผ้าสามสีอะไรบนต้นไม้หรือเปล่าเอาเป็นว่าถ้าแฟนๆคนลาวคนไหนฟังอยู่เนี่ยก็ช่วยเม้นต์มาหน่อยแล้วกันเด้อ และในเวลาต่อมาพอสถานที่นี้เนี่ยมันได้กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ผู้คนนะครับก็เริ่มทำพิธีกรรมอะไรแปลกๆมากขึ้นครับอย่างเช่นมีการเอาของวงของไหว้อะไรเนี่ยมารวมกันหรือมีการขุดหลุมฝังศพ ทำพิธีกันตรงวงกลมหินเหล่านั้นเลยนะครับผมโดยเฉพาะไอ้ตรงบริเวณจุด Stonehenge หรือว่าจุดวงกลมหินที่มันได้เลื่องชื่อมากที่สุดเนี่ยนะเขาก็ว่ากันว่ามันได้เกิดขึ้นมาจากการซึ่งกลุ่มคนจากแถบเมืองหินสีฟ้าเนี่ยเขาก็ได้แห่อพยพลงมาแล้วก็ได้นำเอาธรรมเนียมแถวนั้นนะครับลงมาอยู่ตรง Stonehenge ด้วยแต่ว่าเขาไม่ได้ลงมาแค่ธรรมเนียมอย่างเดียวไงเขาก็เอาหินสีฟ้าเนี่ยลงมาตั้งเอาไว้ด้วยนะครับเนื่องจากว่าความเชื่อโบราณของคนแถบเมืองหินสีฟ้านั่นนะก็คงจะคิดว่าไอ้หินเนี่ย มันเป็นความพิเศษหรือมีหินที่เป็นความศักดิ์สิทธิ์อะไรบางอย่างอยู่เนี่ยแหละเขาก็เลยได้นำหินศักดิ์สิทธิ์เนี่ยแห่กันลงมาตั้งบริเวณ Stonehenge ด้วยแล้วมันก็ไม่ได้แบบแห่ลงมาตั้งแค่รอบเดียวนะคือเหมือนกับว่าพอเขามาตั้งอะไรเสร็จใช่ไหมไอ้คนยุคต่อๆมาที่ได้มาก่อหินเหล่านี้ต่อเนี่ยเขาจะเริ่มมีการสร้างทับถมอะไรกันขึ้นไปอีกนะครับสังเกตได้จากหลักฐานต่างๆที่อยู่บริเวณกองหิน Stonehenge นั้นน่ะซึ่งมันจะไม่ได้มีแบบหินที่ตั้งโดๆอันเดียวนะแต่มันจะมีหินที่ล้มลงไปแล้วแบบโดนดินกลบๆอะไรไปด้วยนั่นนะครับ มันก็เป็นหลักฐานที่นักโบราณคดีเขาคิดว่าไอเนี่ยมันคือก้อนหินแบบยุคแรกๆเลยที่เขาได้ย้ายมาจากเมืองหินสีฟ้าแล้วก็มาตั้งหลังจากนั้นก็แบบอาจจะล้มคลืนอะไรลงไปแล้วก็ได้โดนดินทับถมกันขึ้นมานะครับผม ซึ่งแบบทีนี้เนี่ยเราก็เข้ามาสู่คำถามกันแล้วว่าอ้าวแล้วจริงอยู่ละถ้าหากหินสีฟ้ามันได้มาจากเหมืองทางตอนเหนือของบริเวณสโตนเฮนจ์เนี่ยแต่ว่าไอ้คนโบราณเนี่ยมันจะขนหินขนาดก้อนบะเฮกเนี่ยมาได้ยังไงกันล่ะเพราะว่ามันยังไม่มีล้ออะไรกันเลยใช่ไหม อันนี้เนี่ยมันก็มีทฤษฎีอยู่อย่างหลากหลายมากเลยนะครับกับการที่คนโบราณเนี่ยเขาจะไปนำเอาหินมาได้ก็คือทฤษฎีแรก เขาก็ว่ากันว่าคนโบราณเนี่ยก็อาจจะใช้ท่อนซุงต่างๆนี่แหละในการเคลื่อนย้ายหินมานะครับก็คือเอาท่อนซุงเนี่ยมาวางกันเป็นเรียงแนวนอนทางยาวต่อๆกันแบบประมาณทางรถไฟหรือสายพานซูชิอะไรกันเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยผลักให้หินเหล่านั้นเนี่ยได้ไหลไปตามท่อนซุงเรื่อยๆที่พอท่อนซุงมันม้วนไปมันก็จะเป็นการดันส่งก้อนหินไปด้านหน้าใช่ไหมซึ่งพอบริเวณท่อนซุงด้านหน้ามันใกล้หมดเนี่ยเขาก็จะไปหยิบเอาท่อนซุงด้านหลังนะครับมาต่อซ้อนกันไว้ด้านหน้าต่อซ้อนกันไว้ด้านหน้าใหม่จนกระทั่งทำไปทำมาเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับเป็นกึ่งกึ่งสายพานไปโดยปริยายนะก็อย่างที่บอกครับเป็นสายพานซูชินั่นแหละที่แบบถ้าหากมีตรงไหนติดขัดอะไรกันหน่อยเนี่ยพวกคนโบราณก็อาจจะใช้สิ่งหล่อลื่นอย่างเช่นพวกไขมันส่งไขมันสัตว์นะครับมาทาเพื่อช่วยให้ดันก้อนหินเหล่านี้ไปได้ง่ายมากขึ้น หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าพวกเขาจะมีการใช้วิธีการขนหินทางน้ำเนี่ยมาช่วยเสริมด้วยนะครับก็คือนำเอาหินเหล่านี้ ขึ้นแพแล้วก็ล่องน้ำไปตามธารน้ำหรือว่าทะเลอะไรก็ตามที่มีทางพอจะให้พวกเขาได้เดินไปได้เหมือนกับไอ้สมัยที่เราเนี่ยอยากจะไปขนย้ายพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆอ่ะให้ลงมาจากจังหวัดด้านบนๆลงมายังกรุงเทพเขาก็มีการขนเอาพระพุทธรูปนี่แหละครับขึ้นใส่แพแล้วก็ลอยน้ำลงมาอารมณ์ประมาณนั้นนะครับผมและพอมาถึงเนื้อที่ที่เป็นดินแล้วเนี่ยพวกเขาก็จะใช้วิธีการท่อนซุงหมุนๆนี่แหละในการขนย้ายหินต่อไปจนกระทั่งมาถึงในไซต์งานก่อสร้างซึ่งก็คือไอ้ไซต์งานของ Stonehenge นั่นเองนะครับซึ่งแบบฟังดูแล้วมันก็เหมือนจะเป็นวิธีที่กินเวลากันอย่างนานมากเลยนะแต่เอาจริงๆถ้าเราลองมองชีวิตของคนโบราณเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีชีวิตอะไรที่ยุ่งยากหัวปั่นเหมือนกับพวกเราทุกวันนี้เขาก็คงจะมีเวลาการทำแบบค่อยๆทำไปวันละนิดวันละหน่อยนะครับผมแล้วเอาจริงๆอายุในการสร้างของ Stonehenge ที่นักวิทยาศาสตร์หรือว่าพวกนักโบราณคดีเขาได้ไปตีความมาเนี่ยเขาก็ตีเป็นตัวเลขคร่าวๆแบบ800ถึง 1,000 ปีกันเลยทีเดียวนะกว่ามันจะสร้างเสร็จนั่นแหละเราก็คงจะคิดได้นะครับว่าเขามีเวลาถมเทไปครับในการที่จะค่อยๆขนหินลงมาทีละก้อน2ก้อนแล้วก็มาก่อเป็น Stonehenge กันนะครับผม แต่ว่าหนึ่งในทฤษฎีที่แอดเชื่อว่าหลายๆคนคงจะคาดไม่ถึงกันเลยและนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็แทบจะไม่ได้คิดถึงในตอนแรกด้วยนะครับก็คือวิธีการในการใช้ธารน้ำแข็งมาช่วยทุ่นแรงนั่นเองนะครับที่เรื่องมันก็มีอย่างนี้ครับก็คือสักประมาณช่วงยุค 70 เนี่ยมันก็ได้มีคนเขาว่านึกถึงว่าถ้าหาก Stonehenge เนี่ยมันจะมีอายุสร้างเก่าแก่ไปถึงแบบยุคน้ำแข็งอะไรได้ในตอนนั้นมันอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าพวกมนุษย์โบราณเนี่ยเขาก็จะใช้ประโยชน์จากน้ำแข็งที่มันยังมีอยู่ไงก็ขนหินนั่นแหละไปวางบนน้ำแข็งแล้วก็ใช้น้ำแข็งครับสไลด์กันมาจนกระทั่งหินเนี่ยได้มาถึงจุดที่เป็นสโตนเฮนจ์อยู่ปัจจุบันเลยหลังจากนั้นพวกเขาก็ค่อยๆขุดหลุมอะไรบางอย่างให้มันลึกลงไปในดินนะครับหลังจากนั้นก็ค่อยๆดันเอาหินเนี่ยให้ตูดของมันได้ทิ่มลงไปในรูนะครับที่พอตูดมันทิ่มลงไปในรูเสร็จใช่ไหมหลุมเนี่ยมันก็จะทำหน้าที่งัดหินขึ้นมาให้ได้ตั้งโด่ได้แบบมนุษย์ไม่ต้องออกแรงอะไรกันเลยซึ่งไอ้วิธีนี้เนี่ยมันก็มีหลากหลายคนเขาไปลองทำมาดูแล้วก็บอกว่ามันใช้ได้ผลจริงนะหากแต่ว่าที่คนเขายังสงสัยเรื่องแก้ปัญหากันไม่ได้เลยก็คือ แล้วไอ้ก้อนหินที่มันได้ไปตั้งอยู่ข้างบนนั่นแหละคือถ้าหากเราไปมองดู Stonehenge เนี่ยเราจะเห็นได้ว่านอกจากหินแนวตั้งที่มันได้ชูช่อมาจากพื้นดินแล้วใช่ไหมมันยังมีหินที่แบบไปก่อวางเรียงกันเป็นแนวขวางอยู่ด้านบนอีกเพียบอะแล้วแต่ละก้อนนี่ไม่ใช่แบบขึ้นไปวางกากๆนะมันจะมีการแบบสลักรูอะไรไว้เพื่อเอาไว้ล็อกหินกันด้วยนั่นน่ะ เขาจะเอาหินกันขึ้นไปวางสูงขนาด9เมตรแบบนั้นได้ยังไง คืออย่างที่บอกใช่ไหมว่าถึงแม้จะใช้เครนอะไรในยุคปัจจุบันยกเนี่ยมันก็ยังยกยากและอาจจะหักลงมาได้เลยแล้วกับถ้าคนสมัยก่อนเขามีเครนซึ่งน่าจะเป็นเครนพวกไม้อะไรแบบเนี้ยมันจะยกหินที่มีขนาดหนักไปถึงปลาวาฬ 6-7 ตัวได้กันเลยเหรอ ซึ่งก็นั่นแหละครับไอ้ปริศนาเรื่องนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นหนึ่งในสิ่งที่เราในปัจจุบันนะครับยังแก้ไขกันไม่ได้เลย แต่เอาเป็นว่าหลักฐานที่เราพอมีในตอนนี้นะครับเราก็น่าจะพอสรุปได้ว่าไอ้สโตนเฮนจ์เนี่ยมันก็เป็นอนุสรณ์ที่แบบไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาโดยมยุทธ เล่าเกือบดีทั้งคลิปแล้วแอดดันมาเมาช็อกโกแลตตอนท้ายเนี่ยแหละ มันก็ได้เป็นอนุสรณ์สถานที่มนุษย์ของเราเนี่ยก็ค่อยๆจะสร้างแล้วก็ปรับเปลี่ยนหน้าตามันตามกาลเวลาพร้อมกับไอ้ฟังก์ชันในการใช้งานมาด้วย คือจากตอนแรกเป็นแค่ที่รวมตัวอะไรธรรมดาใช่ไหมแล้วก็ค่อยๆพัฒนามาจนกลายเป็นสถานที่ทางศาสนาเอ่ยเป็นที่ฝังศพอะไรเอ่ยหรืออาจจะเป็นนาฬิกาในการใช้ดูฤดูกาลอะไรกันด้วย อารมณ์ประมาณแบบเป็น entertainment complex สำหรับคนยุคสำริดอะไรเลยประมาณนั้นนะครับผม ว่าแต่แล้วอย่างนี้เพื่อนๆสงสัยกันไหมครับว่าพีระมิดของชาวอียิปต์เนี่ยเขาได้สร้างกันขึ้นมาด้วยวิธีใดหรือว่าอยากจะฟังประวัติศาสตร์อียิปต์หลากหลายพันปีตั้งแต่ต้นยันจบเลยเนี่ยลิงก์เรื่องราวต่างๆนะครับก็มีให้ฟังแล้วอยู่ด้านล่างเลยด้วยสามารถกดเข้าไปฟังได้นะครับและสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อ บ๊ายบาย บาย